อ่ะวันนี้เราก็จะมาเล่นต่อในเกมชื่อเกมอะไรเมื่อกี้ I'm on a Paranormal mission ในด่านโรงพยาบาลจิตเวชใช่ไหม
เออใช่ใช่
ซึ่งครั้งที่แล้วเป็นยังไง สภาพไม่ได้ท่าเลย
ไม่ไม่เจออะไรเลย
เนี่ยตอนนั้นนะพี่ว่าฝั่งเนี้ยแม่งกว้างขึ้นเว้ยแต่เราไม่เห็น ถ้ามีเสียงแทรกดังๆ คือเสียงบ้านในเมฆนะ เสียงบ้านแอมไม่ได้ดังนะคะทุกคน นอกจากนกตีกันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ
นี่ได้ยินอยู่ใช่ไหม
ได้ยิน
ไอเสียงดึงดึงดึง
อ่ะดือดึงไม่ได้ยินได้ยินเสียงอะไรแป๊กๆเมื่อกี้ โอเค วันนี้เราจะตาไม่บอด เนี่ยแป๊ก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 อันนี้ได้ยิน อันนี้มีอันนี้ด้วยอะอะไรสักอย่าง
เออเหมือนใช่ปะ
เออไม่รู้ อันนี้ห้าอันเหมือนเดิมนะห้าอัน โอเค เทียนห้า
โอ้
สมุดสามอันนี้เปิดแค่ตรงนี้เปิดเยอะสุด
เออ
อืมหนึ่งไออันนี้มีกี่อันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่
อันเดียวปะ
แต่ว่ามีของอยู่ข้างในสี่อัน
โอเค
ไม่มีอะไร อ่ะ ทีนี้เกิดอะไรขึ้นวะ เซลล์คือห้องอะไรวะ ออฟฟิศ
ตรวจอะไรสักอย่างมั้ง
เออ ห้องแบบว่าสอหาเซลล์ เซลล์ผู้เจ็บสัตว์ อืมเอาจริงๆนะไม่มีทางจำได้หรอกอะไรพวกเนี้ย
อืมรายละเอียดยิบย่อยมันเยอะมาก
เออ หนึ่งสองสามสี่ห้า ถ้าเกิดว่าไออะไรพวกเนี้ย มันหมุนนิดเดียวนี่คือชิบหายเลยนะ
ไม่รู้เลย
เออ ในตอนนี้ยังไม่รู้เลยตีหนึ่งแล้วเนี่ย
ไม้อันนั้น
เห็นทุกอย่างแม่งปกติหมดเลย จะมีใครรู้บ้างไหม
อันเปิดอยู่
เออ นอกจาก intruder อะที่เห็นชัดๆอะก็ยังไม่เห็นอะไรอีกเลย
สติ
เอ๊ะ อันนี้มันของหายปะ
นับดู ตะกี้มีห้าของบนนั้นอะ
เออ พี่ก็นับได้ห้า แต่ตอนนี้พี่นับได้สามมาดิ เอ้า แล้วเมื่อกี้พี่กดอะไรอะก็ disappear ไม่มีอะ movement เหรอทางนั้น
Object Movement ปะ ของเคลื่อนที่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูก่อน มันหายไปจริงนะเว้ย ไม่ได้
แล้ว Object มันจะหายไปไหน
แต่ งง ตรงนี้ไม่มีของใช่ไหม
ไม่มีอยู่แล้ว มีแค่ไอ้วิทยุเครื่องเดียวนั่นแหละ
โอเค อ้าว ไปดูไอ้ห้องนั้นดีกว่า ที่แบบ ที่แบบเราคิดว่าของมันหาย มันหายจริงปะ
นับใหม่ ดูใหม่สิ แต่ตอนนี้ไม่มีเตือนด้วยนะ
เออ อยู่ก็ตายหายไปเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหมของชั้นบนมันหายไปจริงๆนะเว้ย
เออ
แต่เรากดแล้วมัน มันบั๊กเหรอ
สงสัยจะบั๊ก
พี่ก็พี่กด object
แล้วไม่มีแจ้งเตือนด้วย
disappear เออ บั๊กแดกแล้วจังหวะนี้ เกมเล่นเราแล้ว
สงสัยไม่อยากให้เราชนะ
เออ เกิน หาอะไรก็ไม่เจออยู่แล้ว ไม่ต้องทำขนาดนี้หรอก ไม่มีอะไร กระปุกนี้สาม เฮ้ย
ถุงยาสาว
เราก็เหมือนเราจำไปแล้วนะเว้ย
แต่ตรงกลมๆเลย
แต่ทำไมมันถึงแบบ ถึงยังไม่พอ
ไม่เจอ
เออ อันนี้หันหน้าหันหลัง
ถูกแล้วหันหน้าหันหลัง
อืม ไฟปกติ ตรงนี้ไม่มีอะไร
ใช่
ฮ่า
ตอนนั้นมีของวางอยู่สามชิ้นตรงนั้น
อันไหนนะ อันนี้อ๋อเนี่ยเหรอ
นั่นแหละ
อืม อืม
ตรงตู้นั่นก็ไม่มีอะไร
ฝั่งนี้มันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วใช่ไหม
เก้าอี้ที่เดียว ไม่มีมีแค่นั้นแหละ
เฮ้ย เนี่ยห้าสิบนาทีแล้ว ไม่เห็นอะไรเลย เริ่มท้อ
อืม
มันยากมากเลยนะเว้ย
คนโรคจิตยังเล่นกูละ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นโรคจิตไปอยู่โรงพยาบาลเดียวกับมันแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรเลย ตีหนึ่งแล้วว่ามันไม่มีได้ยังไงก่อน เป็นไปไม่ได้อ่ะ
โคตรสิ้นหวังอันเนี้ย สามครบสามสามสาม
ไม่มีอ่ะ อันนี้มันมีสองอันปะวะ
สองอัน
จริงเหรอก็จะกดเลยอ่ะ แบบสุ่มไปก่อนอ่ะ
แต่เรากด
เนี่ยมันไม่เห็นมี
ตัวปิด
อะไรอ่ะ
นาฬิกาที่เดิม
อืม น่ะทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยอะ มันมีอะไรเปลี่ยนวะพี่ไปดูย้อนหลังพี่ยังไม่รู้เลยอะว่ามันมีอะไรเปลี่ยน เอ้ยเนี่ยมันเตือนแล้ว
แต่สาม
เตือนอะไรอะ ไม่เห็นมีอะไรเลย
ห้าอันเทียนห้า
เออ ปกติอะ น้ำตากูจะไหลแล้วค่ะ
เออทำไมของเล็ก
เออ
นี่ของอันเทียน
ฮะ
อ๋อพาไปโหลดที
อ๋อ ไม่มีอะไรเลยจริงๆนะเว้ยตอนเนี้ย แล้วมันสามในสี่อะไรอะ ไม่รู้อะเอ็กซ์ต้าไปก่อน
เอาอะไรมาเอ็กต้าตรงเนี้ย
ไม่รู้ไง ไม่รู้เลย กดอะไรอะ
ตรงนี้ขนาดเท่าเดิมหมดทุกอย่างเลยเนี่ย น่ะ
เออแตกแน่นอนจังหวะนี้ ไม่ต้องห่วง
น่ะถังตรงถังนั้นมีสองอันเหมือนเดิมเป๊ะ
เออสองอัน แล้วที่อื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะเว้ยมันเหมือนน้อยแต่มันก็เยอะ ไอของวันนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค
ปุ่มหันขวาอ่ะปุ่มไอ้ปุ่มไอ้ตู้ใหญ่ๆน่ะ
เนี่ย ตรงนี้หันทางนี้
เออไอ้สองอันน่ะหันขวาใช่ปะซ้ายขวา
อันนี้หันเหมือนแบบ อันนี้หันเหมือนเป็นเป็นลูกศรไปทางเดียวกันทางโน้น อันนี้หันขึ้นอันนี้ขึ้น
หันข้างขวา ทางซ้าย ข้างบนหันขวาข้างล่างหันซ้ายอ่ะ
เออไปดูเออจะร้องไห้แล้ว
มุมกล้องเดิม อันนี้ดูยากมากมุมเนี้ย
เออ ข้างบนอ่ะ คือถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนคือพี่ไม่เห็นเลยนะเว้ย มันจะมีแบบความยาวผ้าม่านเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยไหมช็อกเลย
ไม่น่าหรอก เออเห็นจนเหนื่อย
<laughs> จะเป็นบ้าจะเป็นโรคประสาทแล้วจะไปขอเข้าโรงพยาบาลจิตเวชแล้วเนี่ย อันนี้ก็มีแล้วใช่ไหมกองยาวอีกอัน ไม่ทราบ อันนี้พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อันนี้อยู่ที่เดิม
ปุ่มเหมือนเดิม
ทบยาวกี่อันยาวเป็นติ้งอ่ะ
อันนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าเหมือนเดิม ของห้าอย่างมั้ง
โอเค ปุ่มเดิมบนขวาล่างซ้ายเดิม
เออ
นาฬิกาอยู่
จะเป็นบ้าแล้ว ด่านบ้าอะไรเนี่ย สีโต๊ะมันเปลี่ยนปะสีอันเนี้ย
ใช่รู้สึกเหมือนสีมันเปลี่ยนปะ
มันเข้มขึ้นใช่ไหม
คิดอยู่ ใช่ application ไป
เออ เฮ้ย ใช่ อะไรวะเนี่ย อุ้ยแต่ว่ามันดูยากมากเลยเนาะแอบบิดด้านเนี้ย คือมันไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีดำอ่ะมันเปลี่ยนเป็นสีเทาอ่ะ
ใช่มันมี เออ
โอ้เครียด ไอ้ขวดนี่ไม่ได้เข้มขึ้นอีกใช่ไหม
ขวดไม่รู้ขวดเออ
ที่จำไม่ได้ ลองดู
ลองดูไหม
ลองดู แอปปิส เออ อืม not ปุ่มเหมือนเดิม
ประตูไม่ได้เปิด รูปภาพเหมือนเดิมนาฬิกาอยู่ที่เดิม
มันมีอะไรหายไปป่ะตรงเนี้ย มันมีอะไรสูงสูงสักอย่างไหมวะ ไม่รู้อะ
เออ
จำไม่ได้อะ
เป็น
อะไรวะ
Object Disappear
จำไม่ได้อะ แต่เหมือนมันมีอะไรหรือเปล่าวะ โอเค คิดไปเอง เริ่มหลอนแล้ว <laughs> ประตูปิดอยู่
เออประตูปิดอยู่ ตรงนั้นปิดอยู่แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าเหมือนเดิม
เก้าอี้มันสีเข้มอยู่แล้วใช่ไหมไอ้ตรงนั้น
ลองก็ได้ แอปปิด คือทำไม่ได้เหมือนกัน แต่มาตีสองแล้ว มันไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย โนนะครับ เริ่มหลอนแล้วครับ <laughs> คิดไปเองแล้ว
ไปต่อเลย
เริ่มคิดไปเองกันละ อันนี้กล้องแม่งไม่เปลี่ยนละ ครั้งที่แล้วกล้องแม่งกว้างขึ้น Camera Anomaly แต่เราไม่เห็น
มันมีอยู่ห้องหนึ่งที่ว่า มันจะมีโคมไฟอยู่ใช่ไหมโคมไฟอันหนึ่ง ห้องไหนนะ ไม่ใช่ตรงนี้
อืม เนี่ยเหรอ หรืออันนี้
ไม่ได้จำโคมไฟไว้
มีสองอันพี่จำได้ แต่จำสีไม่ได้นะจำได้แค่มีสองอัน ตีสองครึ่งแล้ว ไม่เห็นอ่ะเลย
ยังสองทับสี่ มันต้องมีสองทับสี่อยู่แหละจังหวะเนี้ย
เออ ข้างบนพี่ก็ยังไม่เห็นอะไรอะ อืม
ไม่สี่แล้วอะ
เอืมอะไร <laughs> เฮ้ยอันนี้เพิ่มมาแน่เลยไม่เคยเห็น
เออ
มันขวานเหรอน่าจะใช่นะ นี่ฟิกแล้ว
เออ ลองดูดิว่าใช่ปะ
ใช่ใช่จำได้มันไม่มี
เออ
จะเอาคว้านมาทำไม เอารักษาผู้ป่วยล่ะ โอ้ยสามในสี่เล่นกูอีกอะเมื่อกี้มีอะไรเปลี่ยนไหม
ไม่มีประตู ของชั้นที่เดิมยาสกปรกผ้าเหมือนเดิมด้วยผ้าเหมือนเดิมเลยยา
เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วอะไรเปลี่ยนวะทุกอย่างเหมือนเดิมเก้าอี้หาย
หาย
อยู่ไหนอะ ดิตาเพีย เออไม่มีเก้าอี้หันเหมือนเดิมเนาะอันนี้
ใช่ใช่ก็งั้นหันอยู่แล้ว
เราเห็นแค่อันที่เกิดใหม่แต่อันก่อนหน้านี้เราไม่เห็นเลยเนาะ
อืม
ไม่มี อะไรเลย มันถึงในสมองไม่มีอะไรแล้วตอนนี้โล่งมาก
ถูกปิด อุ้ย
ไกลที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาแล้วตอนเนี้ย ตีสามครึ่ง
มีสามคืน
เออ
พี่ โอ้
โอ้โห
ที่เดิม
สามในสี่สามในสี่
สามในสี่ อะไรอ่ะ ผมไฟเหมือนเดิม
ไม่เห็นเลยอ่ะ
ประตูปิดอยู่
ทุกอย่างเหมือนเดิม เฮ้ยไออันนี้มันหายอ่ะไอคำว่า ไอ คิว อะ
ก็ต้องเป็น object เออไม่ได้ object มันสิ่งของ
ถ้าตอนหนังสือหายกดอะไรอ่ะ <laughs>
ใกล้ใกล้เป็นความความฝันใกล้เป็นจริง
ใกล้ ใกล้ตายละ เนี่ยมันมีคำว่า ไอ คิว ตรงเนี้ยแต่มันต้องกดอะไรวะเป็นนะ มี intruder object movement extra object camera anomaly object disappear abyss light door object change sound anomaly ไม่รู้อะ แต่ถ้าเป็นเราเราก็คงกด disappear เนาะ
ไม่ใช่แล้วน่าจะกด disappear น่ะไอ้ประมาณไม่มีอะไรสูงๆหาอยู่นะพี่นะ
เออ <laughs> คิดไปเอง จังหวะนี้ คือเหมือนจะจำได้แล้วอะว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างอะแต่ว่าแบบ พอพอหาอีกทีแม่งเออแม่งเสือกไม่รู้อะ
แต่ก็ยัง ของเล็กๆน้อยๆอ๋อยา ผมว่าตะเกีย คมไอหลอดไฟแน่เลย
หลอดไฟอันนี้เหรอ
ไม่อันที่อยู่มุมเนี้ย
อันนี้
ไม่ไม่มุมที่เห็นอันใกล้ๆสุดปะ อ่านั่นน่ะ
อะไรอ่ะ
ตรงตะเกียไอตรงจุดถังขยะ
อ่ะฮะ
อันหน้าอันแรก ตรงอันแรกสุด ใช่เออตรงเนี้ยมันจะมีตะเกียโคมไฟมันโผล่มาอันนึง
เอาเหรอพี่ไม่เห็นนะดิ
แต่อันเนี้ยไม่มี
พี่รู้ว่ามันไม่มีแต่ตอนนั้นพี่ไม่เห็น นี่ไม่ใช่หรอที่มันเป็นเสาสูงๆเนี่ยเมฆเมื่อกี้มันหายเว้ย
มองแบบนี้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่
มันเป็นเสาหรือว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่มันเมื่อกี้มันไม่มีอ่ะ แต่มันอาจจะเคลื่อนก็ได้มั้งไม่รู้ว่ะ
โอเคแล้วแค่ช่าง อ่าชิ้นนี้ที่เห็นรอยปะตรงกำแพงด้านบนฝั่งซ้าย
อ่ะฮะนี่เหรอ
อ่าตรงสุดมุมอ่ะ
นี่เหรอ
ไหนดีวะ
นี่
อีกเลนซ้ายเอออันนั้นอ่ะตอนแรกมันขาวจั่วเลยนะ
ตอนนี้มันอาบินหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเพราะว่าสังเกตแต่ละรอบอ่ะไอ้ตรงนั้นอ่ะมันจะขาวมันไม่มีรอยอ่ะ
พี่ลองกดอาบินไปละ ไม่ไม่ใช่อ่ะงั้นลองเอ็กต้าให้ก็ได้
หรือไม่ก็ผมหลอนไปเอง
โอเค <laughs> ไม่เอ็กต้านะ อันนี้เพิ่มมา อันนี้เอ็กต้าละ
เออ
มาจากไหนพี่มาจากไหนครับ เทียนมันเคลื่อนป่ะเมฆพี่รู้สึกว่ามันเคลื่อน
เหรอ
ใช่ พี่รู้สึกว่ามันอยู่ติดกว่านี้ไหม ไม่ก็คิดไปเองหลอน อ่าหลอนนะ
อันนั้นสีเข้มอยู่แล้วโอเค
ตีหนึ่งครึ่งแล้วนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอเสาตอนแรกมันมีอยู่ปะเสาสีดำซ้าย
เฮ้ย อันนี้มันเพิ่มมาปะ
เอออันนั้นเพิ่มมา
เสาไหนนะเออเอออันนี้ก็เพิ่มปะ แม่งเอ้ย แป๊บนึง ต้องหายสักอันนะวะ fix แล้ว fix อันนี้ไปเดี๋ยวลองอีกอันนะ
ผม
extra น่าจะอันนี้เสาพี่ว่าไม่มีนะ
อืมผมมองอะไรแล้วก็ไม่คุ้นมันเลย
ถ้าไม่ extra ก็ต้อง movement แล้วแหละ มัน no อ่ะ
movement เหรอ object movement
เออพี่ว่าพี่ไม่เคยเห็นว่ะหรือว่าเราหลอนวะ เราเริ่มหลอนแล้วเหรอ no อ่ะ
หรือว่ามันทึบ
เออว่ะเดี๋ยวลองแอปบิทใช่
เพราะมันสีทึบ ก็ของในห้องนี้แล้วมันไม่ได้ทึบขนาดไอเนี่ย
ไม่งั้นเดี๋ยวกด object change ด้วยเลยไม่แน่ใจละ เริ่มไม่ไว้ใจละกดให้หมดอะไรที่เราแบบ ไม่รู้ no เหมือนกัน
เออช่างละ
<laughs> ช่างมือเลยนะ ไม่มีอะไร
เอ๊ะไอ้ตรงประตูนั่นอะไรพี่
เฮ้ย
ประตูขวา
เออ Intruder น่ากลัว หักคอด้วย ขนลุกเลย พลิกแล้ว
เออ
กลัว
นั่นไง เอ๊ะอะไร
พอ Intruder มาพี่ก็มองไม่เห็นสรุปโอ้โห
โผล่ขึ้นมา
my god มาแล้วเอ้ยอันนี้เพิ่มมาอีกแล้ว
เอามาอีกแล้ว
ขยันมาซะด้วย อิลูมินาติ อันนี้ตกกะปิ
ไอ้ดินสอในกระป๋องนั่นเหมือนเดิมใช่ไหมพี่ตรงใกล้ๆแฟ้มอ่ะ
นั่นนะสิมันมีสี่อันใช่ป่ะตอนแรกที่พี่บอกอะพี่จำไม่ได้ว่าพี่พูดเท่าไหร่ไป
ตอนแรกมีสี่
เออสี่เหมือนเดิม แต่อันนี้อะ
ไอ้ตัวคิวอะไรของพี่ยังอยู่ปะ
ยังอยู่ยังอยู่ I kill kill ที่แปลว่าฆ่า ห้องนี้ไม่ เคยเจอแต่อันนี้เนาะแอบบิทกับเก้าอี้หายก็เยอะอยู่นี่หว่า
ไม่ค่อยมีอะไรเลย
ห้องเนี้ยยังไม่เจอเลย
ลองสุ่มไหม extra change สัก object อ่าอะไรนะ extra object สักอันดูสิ
Extra ตีสามครึ่งอีกแล้ว โอ้ เบื่อแล้วอยากอยากหกโมงแล้วไม่มี no อันนี้มันมีอยู่แล้วเฮ้ยหลอนแล้วช่วยด้วย ไม่มีอะไรหรอเธอไม่มีอะไรหรอ
ขวดยานั่นมาปะมีปะตอนแรกเหมือนขวดยามันลืม
งั้นกด extra ไป พี่ว่ามีแต่ว่าตอนแรกพี่จะกด object change แต่ไม่เป็นไร extra ไปก่อน
ไม่เจอ
โอ้ย
อะไรวะ
อันนี้ extra ปะ เก้าอี้ตรงนี้มันมีอยู่แล้วปะ หลอนละ โอ้ my god โอเคหลอนจัดเลยตอนนี้ไม่ไหวละสมองไม่ไหวละ
โอ้
ตีสี่แล้ว oh my god แม่
สองนาทีอ่ะ
โอ้ย เฮ้ยอันนี้เพิ่ม
เออเออนั่นเพิ่ม
ไอ้แท็บเล็ตหรืออะไรก็ไม่รู้น่าจะใช่
มันมีอัน
เออ
โอเค
ไม่มีอะไร ไม่มีแหละ คิดว่าไม่มีห้องนี้อ่ะไม่มีอะไรเลยเหรอ
ห้องนี้ผมว่ารายละเอียดเล็กๆที่มุมห้องแน่ๆแหละอ่ะ
แต่พี่ไม่เห็น ไม่เห็นมีอะไรเลย พี่ยังหลอน Intruder ไม่หาย
ของตรงนั้นก็ไอ้นี่ไป
Saint Valentine's Hospital เหมือนเดิม อันนี้ห้ากระปุกห้าเอ่อประตูไม่ได้เปิดนะ
อืมประตูไม่เห็นเปิดเลย ในนี้ ไม่เคยเห็นประตูเปิดเลย
Switch in the room เออ จริง โอ้โหพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย อะไรอ่ะ เอ้ย อันนี้หาย อยู่ไหนวะ
Object disappear
เดี๋ยวพี่อะไอประกาศนียบัตรหาย
อ๋อ มีบัตรหายอันหนึ่ง
ใช่ใช่
อ่ะโอเค
เธอมีอะไรเปลี่ยนไปไหม สาวน้อย
ประตูปิดอยู่
ไอแผ่นไม้นี่มันมีอยู่แล้วปะวะ
ลองดิ
ร้อนแล้วร้อนร้อนจริงตอนนี้ ไม่ไหวละตีห้าแล้วเนี่ย อีกชั่วโมงเดียวครับ หนึ่งนาทีในเกม ในจริง ไม่ใช่ในเกม
โอเค
ไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็ไม่เจอ โอ้ยตกใจอะไรอ่ะ
ห้องเปลี่ยนแปลงน้อยมาก
อันนี้ผมก็ไม่เห็นครับ ไม่เห็นนะพี่ไม่เห็นอะไรเลยอะเมื่อกี้มันเตือนไปยังนะ
ยัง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 ตอนแรกมันเตือนสามเป็นสี่แล้วเราก็เจอก่อนใช่ไหมล่ะ
ใช่ เราเจอประกาศนียบัตร
รายการที่เดิม ไอคิวยังอยู่ใช่ไหม
อยู่ มองตลอดเลย แต่ไม่เห็น
ว่าวิวแชร์ยังอยู่
อันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่ไม่สีเข้มด้วย
สามสิบวิสามสิบวิ
<laughs> เดี๋ยวดิอย่าเดี๋ยวลอกอ่าไอของมันเพิ่มอ่ะปะไม่เพิ่มหรอก หรือว่าเพิ่มวะ ไม่รู้
ลองดูอันนี้อะไรเช็คให้หมด
<laughs> no no ไม่มีอะไรเลยเมฆ
แล้ว ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ไม่มีอะไรเลยอืม
เห็น
ไม่เห็นกัน
ประตูเอง
โอ๊ยเตือนแล้วมันเตือนแล้ว
ทำให้ขึ้น
<laughs> อีกสิบวิขอก่อนได้ไหมอะไรวะ
โคมไฟโคมไฟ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 กลับไปกลับไป
อ้าว สามวิสามวิเอ็กต้ากดไปแล้ว
เช็ค เออ
ดูดิเราเจอเจ็ดในเก้า
โอ้ย
ในขณะที่ด่านที่แล้วเราเจอแบบสิบสามสิบสี่อันอะ
สามสิบสี่ เอ้ยแต่เราก็ขาดหนึ่งขาดสองตลอดเลยไอ้นี่ก็ขาดแค่หนึ่งถึงสองเอง
ขาดสอง
ขาดสองเองก็คือไอ้สองมันอยู่นั่นแหละ
เออ รู้สึกจะเป็นลมแล้วเมื่อกี้ <laughs> ในที่สุด Endless Mode unlock อีกแล้ว <laughs> โหมดธรรมดากูจะตายไอ้ด่านเนี้ย แต่ว่าถ้าจะปลดล็อกด่านต่อไปต้องมีสี่ร้อยเหรียญก่อน ถ้าได้ด่านต่อไปเดี๋ยวเราไปเล่นเก็บเหรียญมาใหม่ก่อนแล้วค่อยมาเล่นด่านต่อไป
เจ็บ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
โอเค
คลิปนี้ขอไปรักษาลูกตาก่อน
ไม่ไหวเล่นเกมนี้แล้ว ปวดตา